ไอ้เลือด ไอ้ยองเลือดไม่ไหวจะเป็นลมว่ะ แกร้องทำไมวะไอ้ยอง
สงสารแม่ เพิ่งรู้ว่าตอนแม่คลอดอยู่ทุกข์ทรมานอย่างนี้ เดี๋ยวขอไปคุยกับแม่
ไม่ต้องไปอยู่นี่เลยไม่ต้องชิ่งเลย อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนดีว่าไอ้ยอง
คุยอะไรกันอยู่อะ ช่วยกันห้ามเลือดสิ
เฮ้ยทำยังไงวะโซ
ห้ามเลือดไม่รู้ทำไงเลยห้ามเลือดหยุด หยุดไหลตรงนี้นะไอ้เลือดบ้าหยุด
เอาสำลีมากดแผลนี่
ไหล
ฮะ
สำลีมากดแผล คุณแม่ครับคุณแม่เดี๋ยว ค่อยๆเบ่งนะครับออกแรงนะครับเหมือนกันนะฮึบนะครับ ฮึบดีครับดีครับดีครับหัวเด็กออกมาแล้วครับหัวเด็กออกมาแล้วครับดีครับดีครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล คุยไม่ได้ กำลังติดเด็กอยู่ เด็กจริงๆ จับหัวเด็กไว้
ฮะ
จับไม่ได้เก็บรับให้สิรับดีๆนะเว้ย
ฮะ
อะไรจ๊ะ เพลง Take Off I ร้องไง ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา เราดังๆไม่ได้ ติดเด็กอยู่ไม่ใช่เด็กพาณิชย์เด็กจริงๆ
ไม่ใช่แค่หัวว่าคือตัวน้องเขาออกมาแล้วอะ
แกก็รับไว้ด้วยอย่าให้ตก
เอ้ยคือฉันจับไปหมดแล้วอะเอ้ยโซกเฮ้ยน้องของน้องเขาอีกออกมาอีกแล้วอะ
นี่ ลูกแฝดวะคุณหมอคะคุยเสร็จหรือยังคะ
ร้องหน่อย Take Off I
ฮัลโหล ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา เพลงนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะเอาของรุจสตาร์ได้ไหมคะ ฉันไม่มีวันที่จะรับ ที่บ้านไม่มีวิทยุฟังเองเหรอคะโทรมาอย่างเงี้ย เอาไปไว้ไหนวะ เอาไปไว้ไหน
ไม่เอาไปทำไมล่ะ
ไม่รู้เอาส่งมาให้อ่ะ
เอาเด็กขึ้นมานี่เอาเด็กขึ้นมา เอาเด็กขึ้นไปเนี่ย
นี่ไอ้สงไอ้หยองมึงไปไหนกันมาวะปล่อยให้กูเนี่ยตามหาไอ้ก๊อฟอยู่คนเดียว
กูสองคนน่ะไปช่วยเด็กกับสตรีมีครรภ์มาเว้ย
เฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเว้ยผมจะด่ามันหรือยัง
เอาดิ
มาอยู่ห้องนี้
ไหนอะ
ไปเลย
ห้องเลย นี่มาอยู่นี่
เฮ้ยจริง
เฮ้ยพ่อมาเยี่ยมเว้ยพวกเราด่ามันเลย
หายหายนะหายนะหายนะ
เฮ้ยลูกด่ามัน
ก็ด่าเนี่ยหายนะ
อ๋อให้มันหายนะ
เออ
เฮ้ยไอ้ยองตามมึงแล้ว
ขอให้หาย ไวๆนะ
อะไรไอ้ยองมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ฉันเห็นอย่างนี้มันฉันสงสารมันนะฉัน
มึงไปสงสารมันทำไมดูสิมันหยิ่งจะตายขนาดเรามาเนี่ยมันยังไม่ทักสักคำเลย ฮะ
เส้นเสียงอักเสบรุนแรงห้ามใช้เสียงเด็ดขาด
อ๋อถ้าเกิดมันใช้เสียงเนี่ยอาการจะรุนแรงขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องอธิบายเลยให้พวกเราจักกะจีมันเลย
นี่
นี่ ล้อออกมาล้อออกมา ล้อออกมา
ยามมีคนบุกรุกยามอยู่ไหนยามอยู่ไหนมีคนบุกรุกไอ้พวกนี้ยามยาม ไอ้พวกนี้ ไอ้หัวฟูก๊อฟไอ้หัวฟูที่มันอยู่หลังหิ้งไฟใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปเรียกตำรวจก่อนนะ โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆโอเค ก๊อฟต้องพักผ่อนมากๆนะก๊อฟต้องหายไวๆเพราะตอนนี้พี่มีแผนโปรโมทอัลบั้มใหม่ของก๊อฟรออยู่รับรองว่าก๊อฟเนี่ยต้องดังกว่าเดิมแล้วพี่ก็ต้องรวยกว่าเดิมด้วย โอเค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  เอาอย่างนี้ก๊อฟไม่ต้องพูดอะไรก๊อฟพักผ่อนถ้าเกิดว่า แผนนี้สำเร็จแล้วก็ พี่จะซื้อรถมินิให้แล้วก็พี่ออสเนี่ยจะพาก๊อฟไปกินข้าวที่ฮ่องกงหรือว่าก๊อฟอยากได้พระพี่จะสร้างทุกรุ่นเลยดีไหม ก๊อฟยังไออยู่ใช่ไหมยังไออยู่ใช่ไหมโอเคให้พักผ่อนเยอะๆ
นี่หัวแฟนขับมาเองเลย
เปิดเลยเปิดเลยเร็ว
ยกขึ้นมา ซ่อนอยู่ข้างบนนี่มาแล้ว
ข่าวดีสำหรับแฟนๆก๊อฟทุกคนค่ะ ตอนนี้แคทมีโครงการใหม่ค่ะ ชื่อว่าก๊อฟไปไหนแฟนได้ไปเที่ยวด้วย ได้เที่ยวแบบส่วนตัวส่วนตัวกับพี่ก๊อฟตั้ง1 วันเต็มๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ส่ง SMS เข้ามาตอบคำถามว่า ในเพลงรักหรือเปล่า มีคำว่ารักทั้งหมดกี่คำคะ
ๆจะรอช้าอยู่ใหญ่นับเลยแค่คำว่ารักคำเดียวเท่านั้น
เออนั่นนั่นนั่น นั่น
เอ๊ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนับจากเนื้อเพลงที่เพลงออกเขียนก็ได้นะคะ
เพลงออย่างนั้นมันก็ได้คำตอบนะจ๊ะแต่ว่ามันไม่ได้อารมณ์จ้ะนับจาก MV ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เห็นหน้ากบจ้ะกบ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 
อันนี้อยู่กันพร้อมหน้ากำลังเชียร์มวยกันอยู่แล้วครับ แหมแล้วใครน็อกอะไปไหนโดนนับอะ
จะรู้ว่าสิ่งที่เป็นคือรักหรือเปล่ารักหรือเปล่า รักใช่ไหมรักใช่ไหม
โอ้ อ้าว แอบดู MV ก๊อฟอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปฟ้องไอ้โฟก
จะบอกว่าเข้าใจผิดอย่างมากเข้าใจผิดจริงๆคือว่าที่เราดู MV เนี่ยเพราะว่าเรากำลังทำพิธีสาปแช่งอยู่แต่ว่าพิธีเนี้ยเรารู้มาว่าจะต้องแช่งไปด้วยดู MV ไปด้วยจ้ะสง
โหงั้นดีเลยครับงั้นผมขอร่วมแจมด้วยนะครับพี่แจ๊ด อีเห็ดสด อีหม้อต้มสด อีหนังหน้าไก่นี่เป็นไงเป็นไงด่าเลยครับช่วยกันด่าเลยครับ
ไอ้หน้าตี
ไอ้จมูกบานแปะขายหมู หมูอ้วนด้วย
ด่าไปใช่ไหมครับ ทำไมผมรู้สึกเจ็บเจ็บก็ไม่รู้ งั้น ผมขอตัวไปก่อนดีกว่านะครับ ฝากด่ามาด้วยนะครับ
ไอ้โหลสำเภา ไอ้ขี้นี้เสื้อโรงเรียน
ไอ้ขนหน้าแข้งยาว
ซาลาเปา
ไอ้ถุงเท้ายนไอ้เกงหลุดตูด
โอ๊ยนั่นน่ะเร็ว เลยไปกี่คำแล้วไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่ได้เที่ยวก่อน
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอ้าเฮ้ยแกเอาลังขยะอะไรมาทิ้งไว้บนโต๊ะวะเนี่ยฮะ
ก็ซีดีของแกไง
อุ้ย จริงด้วย เนี่ยเป็นเพราะไอ้ก๊อฟแน่เลยเห็นไหมเพราะมันแหละทำให้ซีดีของฉันเนี่ยขายไม่ออกเหลือบานเบอะเป็นขยะเน่าอย่างเงี้ย
ตอนแรกบอกแล้วให้ปั๊มแค่100 แผ่นก็พอนี่เล่นซะเต็มเหนียวเลย
แต่ว่าฉันเนี่ยมีแผนแล้ว ถ้าเราเล่นไอ้ก๊อฟมันตรงๆไม่ได้เนี่ย ก็ต้องเล่นมาด้วยที่ผลงาน เราก็เอาซีดีพวกนี้วางขายทั่วเลยนะคนฟังจะได้รู้ว่ามันก็ผลงานของพวกเรา
แล้วจะขายได้ยังไงสื่อโปรโมทก็ไม่มี
สื่อ ฉันนึกออกแล้ว คลื่นทำนองคลองธรรมไง นี่โหเลย นมัสการนะครับหลวงเอ้ย สวัสดีครับครับ ครับใช่ครับผมทรงนะครับเจ้าของอัลบั้มซิงละซองไม่ได้แจกซองกฐินครับอย่าเพิ่งวางครับอย่าเพิ่งวาง ครับทรงครับเจ้าของอัลบั้มซิงละซองใช่ครับ ครับ
รักหรือเปล่ารักหรือเปล่า
และที่คุณฟังจบลงไปแล้วนั้นคือเพลงรักหรือเปล่าของค่าย The Rhythm มีขายที่เดียวราคาเต็มที่คลื่นทำนองคลองธรรมของเราเท่านั้นไม่มีขายที่ห้างชั้นนำทั่วไปไม่มีการแบ่งการกุศลใดๆด้วย ว่าแต่คุณไปลอกเพลงก๊อปเดอะสกายมานี่เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม
เขาไม่ว่าหรอกเพราะว่าเขาอะลอกเราต่างหากคุณดีเจอย่าคิดมากเลยคุณดีเจขายไปเดี๋ยวแบ่งตังค์ให้
แบ่งตังค์ อย่าเรียกว่าแบ่งตังค์เรียกว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งดีกว่า
ฮัลโหล
สวัสดีครับคือทำนองคลองธรรมใช่ไหมครับ
ใช่
ขายซีดีเพลงรักหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ฮะเราขายอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังขายไม่ได้สักแผ่นเลยฮะ
ใช่ครับ ไอ้ยอมไปบอกเขาไหมว่า คือว่าก็เหลืออีกไม่กี่พันแผ่นนะครับต้องรีบมาซื้อวันนี้นะครับเพราะว่ามาซื้อวันนี้เนี่ยได้ลายเซ็นของนักร้องด้วยครับ
จริงเหรอครับ เจ้าตัวอยู่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวเป็นๆตัวจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
คนกลางเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมครับ
เอ้ยถูกครับ
คนริมหัวฟูฟูใช่ไหมครับ
ทำไมรู้
คนนึงเนี่ยเหมือนคนธรรมะธรรมโมใช่ไหมครับ
นั่นเลย
นั่นเลยจับมาเลยครับคุณตำรวจ
เอาคุณสงไหนบอกว่าเขาไม่ว่าอะไรไง
ก็ไม่ว่าเลยเขาจับเลยครับ
ไอ้คุณสง
พูดจับนะครับเดี๋ยวตำรวจจับ
จับอยู่นี่ไง